เป็นไงบอกให้ผม เหนียวพออย่างเงี้ยเหรอครับ
เอาพายเจ้าน่ะพายอัน
เออไปไปฝั่งนู้นเอาไปมา
เออ นี่เราไปดูแม่น้ำตัวนี้
น่าโคตรเหนื่อยด้วย เป็นไง ข้าวหน้าข้าวหลังบอกให้เรียนก็ต้องเรียนนะครับ
พี่พาดฟังพี่ที่เจ้านี่ จะมีเพื่อนนี่วันนี้ <laughs> ไปบ่เนาะ เออเจ้าต้องพายเดี๋ยวให้เราพายคนเดียว
ไม่นี่ <laughs> ผมบอกแม่ผมแท้
จะเอาฟังพี่เอกป่ะนี่ โอ้ย เอาจะขวดไก่ติขวดไกลๆมันจังบ่หมุนเนี่ยหมุน
โอ้ย
โอ้ย
ผมสามารถได้ตั้งไกลเนี่ย
ขึ้นฟังนี่บ่
ตรงไหนครับ
เอาคืนนี้ก็ได้เอ้ามันจังไกลเอ้า เบิ่งอาการมันสิบ่ไปฮอดดอกคือ
โหอาจารย์ก็ดูถูกไป
ทีแรกจะเอาไปขึ้นตรงไหนตรงนู้นบอก
แม่น
เอาไปงู้นก็ได้งั้นน่ะแป๊บเดียวเอง
ครับไม่ต้องดูถูกคนหรอก
อันนี้เอาคืนทางซื้อตรงไปบัง เถียงอะนะ วางกุดนะ
ไปครับไปครับอาจารย์มหาชอบดู
ไม่เอาคืนวางต่อใหม่นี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 ่ นี่นี่นี่วางนี่นี่
ผมก็ขออนุญาตนะครับ สละเรือนะครับผมจะไม่เป็นตัวถ่วงอีกต่อไป
<laughs> โอ้ย ลูกแม่น้ำยังไฟเรือบ่เป็นวะ
เฮ้ยอาจารย์น่าสั่ง
ลูกแม่น้ำเนี่ยเลย
นี่ครับเป็นโทรศัพท์ผมตกน้ำหรือยัง
เออนี่เออเนี่ยเอานี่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 เออนี่ขึ้นท่านี่ละ
ใครไม่ค่อยรอเนาะ
บึ๊บ โอ้
โอ้ลึกไหมเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นไหมเนี่ย
โอ้
ไม่ลึกฮะขึ้นเลย
ดึงหัวเรือขึ้นที่ เอ้าถือน้ำเอาน้ำแข็งแล้วค่อยเอาเครื่อง
เพิ่มดึงหัวเรือไปฝั่งนู้น
อ้าว
เออเอาหัวเรือไปฟังหันจากสิงับพอดีแล้วเลย ดึงแห้งดึงแห้ง เออ
อุ้ยกินกินกิน
เออเสือกไปผูกค้อนไว้พุ่น โอ้ พุ่นใส่ผูกใส่กกใหม่ตินี่ใส่กันนี่กันนี่
โอ้ยบอกตั้งแต่ที่แรกเนาะ
เอา เดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาทีละอย่าง เอา โอ้ยเมื่อยเด้ มา อึ๊บน้ำมัน โอ้ โอ้ยผูกซ้ำหนึ่งก็อยู่อยู่ดอกบ่ผูกมันก็สิลอยหนีอยู่บ่
ลอยครับอาจารย์เชียร์คนมาลอยผม
ลอยเจ้าจะสิได้นำหาเรือ โอ้ เอาถังมาถังน้ำติ๊บมาเถอะ จั่วหน่อยเอ้ย <laughs> โอ้ ตัดหญ้าให้กกไม้ ปลูกละตัดตัดละปลูก <laughs> ชีวิต โอ้กงย่างซานี่ตายหลายต้นอยู่ตัวนี้ ฝนบ่ตกใส่มันเว้ย